สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้นะครับ ก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญดีปีลึกนะครับน่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นทรง สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ไปออกที่วัดเสด็จในกรมนะครับปากน้ำชุมพรนะครับซึ่งสมัยนี้ก็ เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเขต ชุมพรเขต วัดเขตอุดมศักดิ์นะครับผม ปี 2512 นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่ ที่เห็นนี่เป็นบล็อกหน้าแก่นะครับผม นี่เป็นบล็อกหน้าแก่จะพบเห็นอยู่2ผิวนะครับ จะเป็นผิวกระไหลทองนะครับจะแจกกรรมการนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับธรรมดานะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันทั้ง2เหรียญนะครับ เริ่มจาก กระไหลทองก่อนนะครับ กระไหลทองนี่จะเป็นกระไหลทองบางๆนะครับ นี่ กระไหลทองจะแจกกรรมการนะครับกระไหลรุ่นนี้จะให้สังเกตก็เป็นกระไหลที่บางนะครับกระไหลชั้นเดียวนะครับผม นี่ เป็นกระไหลบางๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่บล็อกหน้าแก่นะครับใบหน้าของเสด็จพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะประกอบด้วย2บล็อกนะครับบล็อกหน้าแก่กับบล็อกหน้าหนุ่มนะครับ นี่ดูเม็ดตา ของเสด็จพ่อนะครับมีความคมชัดนะครับ ไรผมนะครับมีร่องไรผมนะครับชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่แล้วก็ เสื้อพร้อมกับ ตรา เครื่องราชนะครับของเสด็จพ่อนะครับมีความคมชัดนะครับ นี่พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม ตัวอักษรนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนว่ากรมหลวงชุมพรนะครับผม เขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ เหรียญจะแววนะจะส่องยากนะครับตรงนี้จะเขียนว่า พระองค์เจ้านะครับอาภากร เกียรติวงศ์นะครับผม นี่ด้านหน้าของเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่ครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็น เทวดาทรง ราชรถนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ องค์เทวดานะครับทรงสิงห์ราชรถนี่นะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม ตัวอักษรนะครับเขียนว่าที่ระลึกนะครับ สมทบทุนตั้งมูลนิธินะครับ วัดเสด็จในกรมนะครับผม วัดเสด็จในกรม แล้วก็มีตัว พญาน้อยนะครับแล้วก็ปากน้ำนะครับผมตรงนี้ นี่วันที่19พฤษภาคมนะครับ2512นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนี้ก็จะเป็นเลขอาราบิกนะครับปศนะครับ นี่ตรงนี้ก็จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ วันนี้นะครับก็ จะย้อนเหรียญปี 2546 นะครับ มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ นี่ในส่วนของกระไหลทองนะครับเดี๋ยวจะมาดูเนื้อ อัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ ใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับนี่ดูเม็ดตานะครับใหญ่มากเลยนะครับคมชัดนะครับ นี่ บล็อกนี้ก็จะแกะ มีความคลาสสิกดีนะครับ นี่ใช้วิธีการแกะมือนะครับ แกะสดนะครับ นี่ดูเครื่องราชนะครับ มีความคมชัดแล้วก็ใหญ่โตนะครับ นี่ ก็จะเป็นใช้บล็อกเดียวกับ ในส่วนของกระไหลทองนะครับก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับตรงนี้ก็เขตอุดมศักดิ์นะครับนี่ ตัวอักษรไหลๆแบบนี้นี่จะทำให้พิจารณาง่ายนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับก็มีความคมมีความเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญ ตกสอนคมชัดนะครับ นี่พระองค์เจ้านะครับอาภากรนะครับ เกียรติวงศ์นะครับผม นี่ พื้นเหรียญ เรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม เหมือนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็คือว่า เป็นเทวดาทรงราชรถเป็นสิงห์นะครับเป็นตราของ พ่อนะครับ นี่องค์เทวดานะครับ ความคมชัดนะครับล้อ เกวียนนะครับคมชัด ตัวสิงห์นะครับ นี่ ตัวสอนนะครับที่ระลึกนะครับสมทบทุนสร้างตั้งมูลนิธินะครับ วัดเสด็จในกรมนะครับ ปากน้ำนะครับผม พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ วันที่19พฤษภาคมนะครับ นี่2512นะครับ นี่ ของเก๊นะครับของเก๊เขียนตรงนี้ว่าเป็น2466นี่ก็คือของเก๊เลยนะครับผม นี่นะครับองค์เทวดานะครับหูปิ้นนะครับมีเนื้อเกินนะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบข้างนะครับนี่ขอบข้างปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ทั้งสี่ด้านนะครับปั๊มกินครึ่งแล้วมารอยฉีกขาดนะครับ นี่ครับผม นี่ จะไปส่องด้านข้างของอะไหล่ทองนะครับเมื่อกี้ ลืมไปนิดนึงนี่ขององค์อะไหล่ทองนะครับ ข้างก็เหมือนกันนะครับข้างปั๊มกินครึ่งแล้วมีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ห้องนี้จะได้เดิมมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกระไหล่ทองต้องเป็นกระไหล่บางๆนะครับนี่ ปั๊มกินครึ่งแล้วมีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับผม นี่ ห่วงเดิมก็ต้องเป็นกระไหล่ทองบางๆแบบนี้นะครับ นี่ดูรูเจาะนะครับ นี่รูเจาะก็มีเนื้อเกินเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ในส่วนของกระไหล่ทองนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ในส่วนของ ก็เป็นหลักพันต้นๆทั้งคู่นะครับ ในส่วนของหน้าแก่นะครับ ทั้งกระไหลทองทั้งตัวชุบนิกเกิลนะครับ แต่ตัวกระไหลทองจะหายากกว่านิดนึงนะครับ ก็ต้องมากระไหลทองแจกกรรมการนะครับ ส่วนมากจะพบเจอกันแบบชุบนิกเกิลนะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ รุ่นนี้นะครับก็หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ เป็นผู้เสกให้นะครับ นี่นะครับบูชาหน้าสะสมนะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์มานานแล้วนะครับ นี่ เท่าที่พบนะครับบล็อกหน้าแก่ก็มี2ผิวนี่นะครับ เนื้อ อัปปาก้าชุบนิกเกิลกับเนื้ออัปปาก้ากระไหลทองนะครับผม นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พยายามนำเสนอให้ทุกรุ่นเลยนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ